โอ้ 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 โอ้บ้าไปแล้ว โอ้โห มาครับผมเดี๋ยวมาตามกันต่อ กระจุกนี้นะครับนี่ นี่อุปสรรคเยอะมากครับตรงนี้ ต้นไม้ต้นไม้สองต้นเนี่ยไม่เอาออกนะครับต้นไม้สองต้นแต่ว่าต้นนี้เอาออกอยู่ เนี่ยฮะปัญหาก็คือว่ากอไผ่มันอยู่กลางต้นไม้นะครับ ต้นไม้มีสามต้นแต่เอาออกต้นเดียวนะครับต้นไม้นี่ เขาให้เหลือไว้ สองต้นนะครับ มาดูว่า อาจารย์ต้อมจะเอาออกได้หรือเปล่านะครับ เออ โอ้ย โอ้ฝังไปแล้วล้อหลังอ่ะ โอ้โห อ้าว เป็นเครือเถาวัลย์ด้วยฮะเนี่ย เกี่ยวต้นไม้ไว้อีกตั้งหากฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า อาจารย์ต้อมจะทำยังไง นะครับไม้มันยาวต้องถ่ายใกล้ๆนะครับผม ป้องกัน ไม้จะล้มใส่ตากล้องนะครับ โอ้ โหดจริงๆ บอกเลยว่าอาจารย์ต้อมนี่ไม่ได้ฝีมืออย่างเดียวนะแกโหดด้วยนะเป็นบางเวลา ตอนนี้มองไม่เห็นรถนะฮะ โอ้ จะออกหรือเปล่า งานนี้ไม่หมูแล้ว โอ้ย โหดจริงๆเลยครับ แหมบอกแล้วว่าเวทม่วงโหดจริง นี่แหละเขาเรียกว่ามวยครบเครื่อง ทั้งฝีมือทั้งความโหดความดุดันนะ และก็ความแรง นี่ฮะถ้าทำเบาๆมันไม่ออกนะครับไม้ ต้องทำแรงๆนะครับ เอาอีกแล้วครับเปิดคลิปมานี่โทรศัพท์เข้าตลอดเลยอ่ะ จานต้อมนี่โอ้ธุรกิจจะเยอะ ฮะ เรียบร้อยฮะลุยต่อลุยต่อ มันทำยากหน่อยนะครับเพราะว่าต้น ต้นไม้มันล้อมไว้สามต้นเลย แล้วกอไผ่นะมันอยู่ตรงกลางนะครับ โอ้ทับหัวทับหัว โอ้โห <laughs> ลุ้นใจหายเลย เอาไงจาน ไป เนี่ยทั้งความแรงทั้งฝีมือ ทั้งมันสมองเนาะ โอ้โห โหดบ้างเป็นบางเวลา จะดันยังไงเขาเนี่ย นะครับกิ่งไม้นี่กิ่งไผ่นี่โอ้โหมันพร้อมที่จะดีดรถเราอยู่ตลอดเวลานะ ต้องระมัดระวังครับใช้ความ ชำนาญแล้วก็ประสบการณ์ล้วนๆ มันดีดเราไม่เท่าไหร่นะครับ มันจะทิ่มหม้อน้ำเราด้วยดีเนาะ ไปแล้วฮะ ไปแล้ว เอารอบแรกไปไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูกันรอบหลัง อ่ะเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาตามลุ้นตามชมกันต่อนะครับว่าอาจารย์ต้อมจะเอาลงตอนไหนนะครับ